ขั้นตอนถัดไปนะครับจะเป็นการสร้าง User นะครับเพื่อใช้ในการ Backup นะครับผ่าน DLO Server นะครับเราไปที่โฟลเดอร์ User นะครับกดคลิกขวานะครับ เลือก New User Using Wizard นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ New User Wizard นะครับกด Next นะครับ จากนั้นนะครับจะมีหน้าจอเมนูให้เราเลือก User นะครับให้เรากด Browse นะครับ ระบบจะ browse เข้าไปที่ AD นะครับ ผมขอสร้าง User แรกก่อนนะครับเป็น Admin นะครับชื่อ vCenter Admin นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วกด next ครับ หน้าจอถัดไปนะครับจะให้เราเลือกใช้โปรไฟล์นะครับสำหรับ User นี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะกำหนดมาเป็น default นะครับให้เราเลือกเป็น User 1 ที่เราเคยสร้างไว้นะครับแล้วกด next นะครับ หน้าจอถัดไปนะครับจะให้เรานะครับกำหนดตัว storage location นะครับ default นะครับจะกำหนดเป็น ตัว storage location ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็กด next นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับให้เรากด finish นะครับ อันนี้เป็น user administrator ของผมนะครับที่ใช้ใน DLO server นะครับ ต่อไปเราจะสร้างของ user นะครับให้เราไปที่ user นะครับกดคลิกขวานะครับ แล้วเลือก new user using wizard อีกครั้งนะครับ เมื่อปรากฏ new user wizard นะครับให้เรากด next นะครับ จะเข้ามาที่หน้าจอของให้เลือก user นะครับให้เรากด browse นะครับ ผมจะเลือกชื่อ user นะครับของ Windows Client ที่ผมต้องการ backup นะครับแล้วกดโอเค นะครับเสร็จแล้วให้กด next นะครับ หน้าจอถัดไปนะครับจะให้เราเลือกโปรไฟล์สำหรับ User นี้นะครับผมใช้เป็น Profile User 1 นะครับแล้วกด next นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับจะให้เราเลือกนะครับ storage location นะครับ ผมเลือกเป็น default นะครับก็คือ storage location ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับแล้วกด next นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับให้เรากด finish นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถสร้าง user นะครับที่ใช้งานใน Veritas DLO Server เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ